สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่เจ้าหมาม่วงของเราครับ นี่เห่าเลยครับ เห่าโชว์หน่อย อ๋อ ดิ้นโชว์นะครับ ดิ้นโชว์หน่อย อ๋อ โอ้ โอ้ นี่ อ๋อ นี่ นี่ กับอะไรอีกครับ มีหมู หมู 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 เอา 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 มีเจ้ากระรอก มีอะไรอีกครับ นี่ Triceratops แล้วนี่ครับ กับเจ้าครอกโคไดล์ มีอะไรอีกครับ นี่ อีกัวน่า อีกัวน่า มีเจ้าเป็ด มีเจ้าทีเร็กซ์ มีช้างแมมมอธ มีบัมเบิลบี บัมเบิลบี บัมเบิลบี นี่ มีนี่ครับ นี่ ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าเดินโชว์หน่อยครับ นี่ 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 ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย